ญี่ปุ่นบังคับใช้โทษประหารชีวิตอีกครั้งโดยไม่มีการอภัยโทษ 27 มิถุนายน ญี่ปุ่นกลับมาบังคับใช้โทษประหารชีวิตอีกครั้ง หลังจากว่างเว้นไปตั้งแต่ปี 2022 ผู้ถูกประหารคือนายทากาฮิโร่ ชิไรชิ วัย 34 ปี ฆาตกรทวิตเตอร์แห่งเมืองซามะ ที่ก่อเหตุ คตก. ชายและหญิงรวมกัน 9 รายในปี 2017 ซึ่งเขาได้ล่อลวงเหยื่อผ่านโซเชียล และทำการ คตก. เหยื่อทั้งหมดภายในห้องพักของตัวเอง เขาถูกตัดสินประหารชีวิตตั้งแต่ปี 2021 และในวันนี้ก็มีการบังคับใช้โทษประหารชีวิตโดยไม่มีการลดหย่อน ซึ่งในญี่ปุ่นยังคงมีโทษประหารชีวิตโดยการแขวน โดยไม่มีการแจ้งล่วงหน้า นักโทษจะรู้ในเช้าวันนั้นเอง ครอบครัวและทนายจะรู้หลังจากการประหารชีวิตเสร็จสิ้น ซึ่งญี่ปุ่นไม่มีระบบอภัยโทษ ไม่มีการลดโทษใดๆ แม้จะเป็นโอกาสพิเศษ ถึงแม้ว่าจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากต่างชาติเรื่องของความรุนแรง แต่ชาวญี่ปุ่นมากกว่า 80% ยังคงเห็นด้วย คนญี่ปุ่นมองว่ายุติธรรมสำหรับเหยื่อและช่วยยับยั้งอาชญากรรมที่รุนแรงได้ครับ ทุกคนคิดว่าโทษประหารชีวิตยังควรมีอยู่ไหมครับ?